นิทานเรื่อง แขกเต้าจำศีล ความพอใจเป็นทรัพย์อันประเสริฐ จากหนังสือคติชีวิตจากชาดก ครั้งหนึ่ง ในป่าหิมพานต์ มีนกแขกเต้าฝูงหนึ่งอาศัยอยู่บริเวณป่ามะเดื่อ ใกล้ฝั่งแม่น้ำคงคา ได้อาศัยกินผลมะเดื่อในป่านั้นเป็นอาหารตลอดมา คราวหนึ่งเกิดแล้งจัด ต้นมะเดื่อเริ่มเหี่ยวแห้งลง ผลก็วายไปโดยลำดับ จนกระทั่งหมดผลไปในที่สุด บรรดานกแขกเต้าทั้งหลาย พากันผละหนีจากดงมะเดื่อ ไปหากินในถิ่นอื่นกันหมด คงเหลือแต่พญานกแขกเต้าตัวเดียว ที่ไม่ยอมทิ้งดงมะเดื่อนั้น พยายามจิกกินใบอ่อนและแมลงที่ยังพอมีเหลืออยู่ นานเข้า กินผงผุของต้นมะเดื่อแล้วดื่มน้ำในแม่น้ำคงคาเพื่อให้อิ่ม ยังอัตภาพให้เป็นไปได้มื้อหนึ่งหนึ่ง บำเพ็ญตบะธรรม ถือความสันโดษโดยเคร่งครัด ด้วยเดชะที่ได้ปฏิบัติธรรม ถือความมักน้อยสันโดษอย่างแรงกล้า บันดาลให้อาสนะของท้าวสักกเทวราชแสดงอาการร้อน เกิดความหวั่นไหว จึงทรงพิจารณาดู รู้เหตุที่นกแขกเต้าบำเพ็ญตบะถือความมักน้อย ใครจะทดลองให้แน่ใจ จึงบันดาลให้ต้นไม้นั้นแห้งยิ่งขึ้น จนกระทั่งเหลือแต่ตอแตกเป็นโพรงใหญ่ เมื่อถูกลมพัดก็เปล่งเสียงดังจนน่ารำคาญยิ่งนัก แม้กระนั้นพญานกแขกเต้าก็ไม่ได้เปลี่ยนใจไปอยู่ที่อื่น พยายามจิกกินผงไม้ผุแล้วดื่มน้ำในแม่น้ำคงคาให้อิ่มท้องอย่างเดิม และไม่มีความย่อท้อต่อลมแดดแต่อย่างใด ท้าวสักกเทวราชคิดว่า นกแขกเต้าตัวนี้มีคุณธรรม ถือความมักน้อยเป็นอย่างยิ่ง เราจะให้พญานกแขกเต้าแสดงคุณธรรม คือความมักน้อยให้ปรากฏ แล้วจักให้พรเพื่อความสวัสดีแก่นกแขกเต้านี้ตลอดไป จึงปลอมเพศเป็นพญาหงส์บินมายังป่าไม้มะเดื่อ ว่ายอยู่ริมน้ำคงคาณที่ไม่ไกล เจรจากับนกแขกเต้า ท่านพญานกสหายรัก ตามธรรมดา นกทั้งหลายย่อมหาต้นไม้ที่บริบูรณ์อยู่ด้วยกิ่งใบและผลาผล เมื่อต้นไม้ใดหมดผลแล้ว ฝูงนกก็จะพากันทิ้ง และบินไปหากินต้นอื่นอีกต่อไป ต้นมะเดื่อที่ท่านอาศัยกินอยู่นี้ หมดผลเหลือแต่ตอแห้ง ท่านยังงมงายจะกินไม้ผุอยู่อย่างนี้ เห็นจะตายเสียเปล่าๆ อย่าเอาชีวิตมาทิ้งเสียที่นี่เลย ออกไปหากินที่อื่นเสียจะดีกว่า หรือท่านมีเหตุผลประการใด จึงไม่ยอมทิ้งต้นไม้นี้ พญานกแขกเต้าจึงกล่าวกับพญาหงส์ ท่านพญาหงส์ผู้สูงศักดิ์ ที่เราไม่ทิ้งต้นมะเดื่อนี้ ก็เพราะแรงกตัญญูที่มีอยู่ในใจข้าพเจ้า ต้นไม้เหล่านี้ข้าพเจ้าถือเสมือนญาติสนิทมิตรรัก เพราะนอกจากเกิดร่วมป่าเดียวกันแล้ว ก็ยังเสมือนญาติผู้ใหญ่ให้ผลาผลเป็นอาหารเลี้ยงชีพตลอดมา ยามเพื่อนมีผลดกใบอ่อน ที่เราได้อาศัยผลและร่มเงา ทำตัวเป็นเพื่อนสนิท แต่พอหมดดอกหมดร่มเงาแล้ว ก็พากันตีจากไปนั้น ไม่ใช่ลักษณะมิตรดีเลย ข้าพเจ้าอาศัยกินเพียงเพื่ออยู่เท่านั้น อะไรก็กินได้ แต่จะให้ทิ้งธรรมะของคนดี เพราะเห็นแก่การกินนั้น ข้าพเจ้าทำไม่ได้ จึงไม่ยอมไปหากินที่อื่น จะยอมตายละอยู่ที่นี่ ท้าวสักกะได้ฟังถ้อยคำของพญานกแขกเต้า ก็เกิดความชื่นชมยินดี จึงกล่าวสรรเสริญคุณของนกแขกเต้าด้วยประการต่างๆ เมื่อจะประทานพรแก่นกแขกเต้าจึงกล่าวว่า ท่านพญานกแขกเต้า ข้าพเจ้าเลื่อมใสในคุณธรรมของท่าน ท่านมีน้ำใจ มิตรที่ล้ำเลิศ ไม่ละทิ้งเพื่อนเมื่อยามทุกข์ยาก ข้าประสงค์จะให้พรแก่ท่านอย่างหนึ่ง จงเลือกขอเอาตามความพอใจเถิด พญานกแขกเต้าจึงขอพรว่า ท่านพญาหงส์ผู้เจริญ หากท่านประสงค์จะให้พรแก่ข้าพเจ้า ก็ขอให้ได้โปรดให้ต้นไม้นี้กลับสดชื่น มีอายุยืนยาว มีกิ่งผลเจริญงอกงาม มีรสหวานปานน้ำผึ้งต่อไปอีกเถิด ข้าพเจ้า พอใจเพียงแค่นี้ ท้าวสักกะ เมื่อจะประทานพรแก่นกแขกเต้า ได้กลับเพศเป็นท้าวสักกะ แล้วจึงเอื้อมพระหัตถ์วักน้ำในแม่น้ำคงคาพรมลงที่ตอมะเดื่อ ทันใดนั้น ต้นมะเดื่อก็สมบูรณ์ด้วยกิ่งและคาคบ ผลิตดอกออกผลอยู่เต็มต้น มีรสหวานอร่อยปานรสทิพย์ พญานกแขกเต้า เห็นดังนั้น เกิดความปลื้มโสมนัสเป็นล้นพ้น จึงสรรเสริญอำนวยพรด้วยความปลื้มปิติว่า ขอพระองค์พร้อมด้วยหมู่ญาติ จงมีโสมนัสเหมือนข้า ได้รับความสุขเพราะเห็นผลไม้เต็มต้นณบัดนี้เถิด ท้าวสักกะ จึงประทานพรแก่นกแขกเต้า แล้วเสด็จกลับนันทวัน นกแขกเต้าตัวนั้นได้อาศัยต้นมะเดื่อนั้นไปจนถึงกาลอวสานแห่งชีวิต ชาดกเรื่องนี้ มุ่งชี้ให้เห็นคติธรรมบทหนึ่งว่า คนเรา เมื่อยามมีบุญหนักสักใหญ่ ก็เหมือนต้นไม้ ที่มีกิ่งก้านสาขา และดอกผลเป็นที่อาศัย ให้ความร่มเย็นแก่ฝูงนกกา เมื่อคราวยากไร้ หมดใบและผลแล้ว นกกาก็จะพากันบินหนีไปสิ้น เหมือนฝูงนกแขกเต้า เมื่อมะเดื่อหมดผล ก็พากันบินหนีไปหมด หากจะมีผู้ใดหลงเหลือให้ความภักดีอยู่ ก็พึงรู้เถิดว่า ผู้นั้นเป็นผู้ภักดีโดยคุณธรรม มิใช่โดยหวังประโยชน์ เสมือนพญานกแขกเต้าพระโพธิสัตว์ ไม่ยอมทิ้งตอต้นไม้ มะเดื่อซึ่งเหลือแต่ผงผุก็ตาม ด้วยคุณธรรมที่มีอยู่ในใจ ย่อมบันดาลให้เกิดผลเป็นสุขในภายหลัง จึงมีคำภาษิตสอนให้ดูคนไว้ ไม้ใหญ่ ใบหล่นสิ้น บังแสง นกบ่มาพักแผลง พลอดได้ เฉกเช่นเสื่อมโรยแรง บุญเก่า สนองนา ชนบ่มาให้ใช้ เพราะเชื้อ บุญสูญ